ณ กรุงเทพมหานคร เมืองที่มีแต่ความวุ่นวาย แออัดไปด้วยรถติดต่างๆ มีแท็กซี่คันหนึ่งคือลุงพล ลุงพลขับแท็กซี่ในเมืองนี้มาสิบปีแล้ว ส่วนมากแกจะขับแท็กซี่ช่วงเย็นจนไปถึงประมาณตีสี่ตีห้า วันหนึ่งในช่วงตีสอง ลุงพลได้ขับหาลูกค้าไปเรื่อยๆ และดูข้างทางที่ป้ายรถเมล์ เขาก็ได้สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งรอรถอยู่ เขาเลยจอดรถถามผู้หญิงคนนั้นว่า น้อง น้องรอรถเมล์เหรอ ไปแท็กซี่ไหม ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัว แล้วลุงพลก็พูดขึ้นอีกว่า รถเมล์สายนี้ถ้าเลยเที่ยงคืนไปแล้วมันไม่วิ่งแล้วนะ กว่ามันจะมาก็ตีห้าโน่น หญิงคนนั้นเลยพูดขึ้น
พี่คะ หนูไม่มีตังค์ กระเป๋าตังค์หนูหาย โทรศัพท์ก็หาย หนูมีตังค์เหรียญติดตัวแค่ยี่สิบสี่บาท หนูจะรอรถเมล์ค่ะ
ลุงพลได้ถามอีกว่า แล้วบ้านน้องอยู่แถวไหนล่ะ
บ้านหนูอยู่แถวลาดกระบังค่ะ
ลุงพลได้เอ่ยขึ้น อ้าว บ้านลุงก็อยู่แถวนั้นพอดี มามาไปด้วยกัน ลุงจะกลับบ้านแล้ว พอดีวันนี้ไม่มีลูกค้าเลย
แต่หนูไม่มีตังค์นะคะ
ถึงบ้านค่อยให้ลุงแล้วกัน และหญิงคนนั้นก็ได้ขึ้นรถแท็กซี่ลุงพลไป KYS พลก็ได้ถามว่าทำไมมารอรถดึกๆดื่นๆล่ะ หรือเพิ่งเลิกงาน
ลุงคะ ช่วยปิดเพลงหน่อยได้ไหมคะ หนูรู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้
อ๋ออ๋อได้ได้โทษที
หนูมาเยี่ยมแม่ที่บ้านค่ะ ขากลับ หนูก็ขึ้นแท็กซี่กลับ และกระเป๋าหนูก็หาย หนูเลยคิดว่าน่าจะเป็นแท็กซี่คันนั้นโปะยาสลบหนูและเอาทรัพย์สินไป และหนูก็ได้เดินมาที่ป้ายรถเมล์นี่ล่ะค่ะ
ลุงพลแสดงสีหน้าผงะ และได้เอ่ยขึ้นว่า เฮ้อ แย่จริงๆเลยแท็กซี่เลวพวกนี้ แล้ว แล้วหนูไปแจ้งความหรือยัง
ยังค่ะ หนูรู้สึกตัวและเดินมาป้ายรถเมล์เลย และไม่มีใครสักคนเดินผ่านมาจนกระทั่งเห็นรถลุงมานี่แหละค่ะ
เออ ลุงก็เป็นแปลกๆเหมือนกันแหละ เหมือนขับรถคนเดียวยังไงก็ไม่รู้ในเมืองนี้ ช่วงขณะนั้น ลุงพลก็ได้ขับรถไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีแสงไฟกระพริบที่หน้าจอบนรถของเขา อ้าว น้ำมันหมดนี่หว่า คงต้องแวะปั๊มแล้วล่ะ สักครู่นะหนู ลุงเติมน้ำมันแป๊บนึง ลุงพลก็เลยขับรถเข้าปั๊ม ปั๊มน้ำมันนั้นก็ไม่เห็นมีคน มืดสลัวสลัว ไฟในปั๊มก็ไม่เปิด หรือเขาปิดปั๊มแล้วก็ไม่รู้ มีแต่เด็กปั๊มนอนอยู่ ลุงพลได้บีบแตร น้อง น้อง อีกยี่สิบเต็มถัง และหญิงคนนั้นก็เลยเอ่ยขึ้นว่า
ลุงคะ ลุงคะ หนูไปเข้าห้องน้ำนะคะ
และเขาก็ได้หันไปมองดูทางห้องน้ำ มันมืด เงียบ ไฟสลัวสลัว วังเวงมาก ขณะที่ลุงพลเติมน้ำมันเสร็จ ก็ได้นั่งรอในรถ ผ่านไปสิบนาทีแล้ว หญิงคนนั้นยังไม่มา ลุงพลชักใจไม่ดี เผื่อเกิดอะไรขึ้นกับน้องเขาอีก ก็เลยเดินไปดูในห้องน้ำ พอมาถึงห้องน้ำ ลุงก็เห็นประตูทุกห้องเปิดอยู่ ลุงเลยเรียก อีหนู อีหนู เสร็จยัง แต่ก็เงียบไป ระหว่างนั้น ลุงก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ลุงพลทำสีหน้างงว่าเสียงนั้นมาจากไหน เลยเดินไปดูห้องน้ำแต่ละห้อง แต่ก็ไม่มีอะไร ช่วงนั้นเอง ลุงพลก็ได้เหลือบไปเห็นเหมือนมีเลือดกำลังไหลออกจากห้องน้ำมุมสุด และเลือดนั่นก็ตรงมาหาที่ลุงพลยืน และอยู่ดีๆ ประตูห้องน้ำก็ปิดพร้อมกัน ด้วยความตกใจ ลุงพลก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำทันที และวิ่งไปที่รถ พอเปิดประตูรถ เขาก็รีบสตาร์ทรถทันที ลุงพลได้เอ่ยขึ้นว่าเอาแล้ว ผีหลอกกูแล้ว ด้วยความตกใจนั้น ลุงพลได้ขับรถออกจากปั๊มทันที เลยลืมไปว่าผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ที่ปั๊ม ขณะที่เขาขับรถอยู่นั้น ก็มีเสียงดังขึ้นมาจากด้านหลังรถเขา ลุงตกใจเลยหันไปดู เหมือนมีคนนอนเบาะหลังรถลุง คลุมผ้าห่มอยู่ ลุงได้จอดรถและเปิดไฟดูให้ชัดๆ ลุงตั้งสติรวบรวมความกล้า เอื้อมมือไปเปิดผ้าห่มนั่น ว่าจะใช่ผีหรือคน อ้าว หญิงคนนั้นนี่วะ เอ็งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ และหญิงคนนั้นทำหน้างงสลึมสลือ แล้วเอ่ยขึ้นว่า
ถึงแล้วเหรอลุง
ลุงพลได้ถามว่า อ้าว แกไปเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอ และหญิงคนนั้นก็ตอบว่า
เปล่าลุง หนูเห็นห้องน้ำมันเปลี่ยว หนูเลยไม่ไป ก็เห็นลุงเดินไปห้องน้ำ หนูรู้สึกง่วงๆ เห็นผ้าห่มตรงนี้ หนูเลยนอนเลย
อ้าวเหรอ ลุงน่ะตกใจหมดเลย นึกว่าผีหลอกลุงซะแล้ว โอเคงั้นไปต่อ ผู้หญิงคนนั้นก็ได้เอ่ยขึ้นว่า
ลุง ปิดแอร์ได้ไหมคะ หนูรู้สึกหนาวๆยังไงก็ไม่รู้
เออเออเออ ลุงก็เหมือนกันแหละ หนาวหนาวแปลกๆยังไงไม่รู้ ขณะนั้นลุงก็เปิดกระจกรถและขับรถต่อไป และผ่านตลาดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นตลาดเช้า และมีหมาที่อยู่ตลาดวิ่งและหอนตามรถ หมาทั้งหอนและเห่าวิ่งตามรถลุงพลไป แล้วลุงพลก็ได้บีบแตรไล่หมาพวกนั้น ขณะนั้นเอง ลุงพลก็ได้สังเกตเห็นหญิงแก่คนหนึ่ง ซึ่งยืนอยู่ข้างทาง มันน่ากลัวมาก เพราะยายคนนั้นจ้องมองมาที่หน้าเขา ลุงพลทำหน้าแปลกๆงงๆ พอฟ้าสาง ใกล้ถึงทางเลี้ยวเข้าเส้นลาดกระบัง ลุงพลก็ได้ถามว่า หนู หนูอยู่ซอยไหน ถึงแล้ว แล้วหญิงคนนั้นก็บอกว่า
เข้าไปในซอยยี่สิบห้าเลยค่ะ
ลุงพลได้เอ่ยขึ้นว่า อ้าว อยู่ซอยเดียวกันกับบ้านลุงเลยนี่ หญิงคนนั้นหัวเราะแบบเบาๆ สักพัก ลุงพลก็ได้กลิ่นลอยมา ลุงพลก็ได้เอ่ยขึ้นว่า เอ้ย กลิ่นอะไรเหม็นๆวะ หรือหมาตายแถวนี้หรือไงนี่ ได้กลิ่นไหมหนู ลุงจะปิดกระจกแล้วนะ พอลุงพลขับเข้ามาในซอยยี่สิบห้า ลุงได้ถามว่า บ้านหลังไหนล่ะ นี่บ้านลุงอยู่ข้างหน้านี่ หญิงคนนั้นตัวสั่น
หนูก็อยู่บ้านข้างๆลุงนี่แหละก็อยู่บ้านข้างๆลุงนี่แหละอยู่บ้านข้างๆลุงก็อยู่บ้านข้างๆลุงนี่แหละค่ะ
ลุงพลตกใจและหันไปมองหญิงคนนั้น หญิงคนนั้นก็กลายร่างเป็นเหมือนศพ ลุงพลตกใจ และอยู่ดีๆ ลุงพลก็กลายเป็นศพไปอีกคนด้วย
ลุงลุงลุงจำไม่ได้หรอว่าเมื่อเช้าเช้าลุงนี่แหละนี่แหละขับรถแท็กซี่ไปส่งหนู เพราะแม่หนูแม่หนูเป็นคนบอก เราเกิดเราเกิดชนบนชนบนสะพานรถลุงเสียหลักเสียหลักลุงเล่นโทรศัพท์ในรถในรถ รถได้ชนกับเสาไฟไฟได้พุ่งเสียหลักเสียหลักลงไปในน้ำในน้ำพวกเราตายตั้งแต่ตั้งแต่รถชนเสาไฟแล้วลุงหันไปดูในบ้านลุงบ้านลุงสิ คนเยอะเลยมางานศพลุงและมางานศพหนูข้างๆบ้านด้วย ดูสิแม่หนูร้องไห้ใหญ่ใหญ่เลย พวกเราตายโดยไม่รู้ตัวค่ะลุง หนูรู้ตัวตั้งแต่มานั่งรอที่ป้ายรถเมล์แล้ว แต่หนูหาทางกลับบ้านไม่เจอมันมืดมนไปหมด แล้วก็มีรถลุงมานี่แหละค่ะหนูจำได้ว่ามากับลุง ลุงไม่สังเกตหรอคะว่าลุงขับรถทั้งคืนทำไมไม่มีลูกค้าสักคนเพราะเขาไม่เห็นรถลุงไง และปั๊มน้ำมันที่เราไปก็เป็นปั๊มร้าง
เฮ้อมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โหไม่น่าเลย ลุงขอโทษนะอีหนู และผีลุงพลก็ได้ร้องไห้ หลังจากนั้น ดวงวิญญาณทั้งสอง ก็ได้ล่องลอยหายไป